ข้าขอใช้เลือดข้า เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ ว่าข้าจะรักเจ้าหญิงเดียว เรียมเอ้ย อุ้ย แม่คุณผู้ชมครับเวลาผมอยู่ใกล้คลองแสนแสบทีไรผมจะนึกว่าตัวเองเป็นไอ้ขวัญแห่งทุ่งบางกะปิทุกครั้งเลยครับพักแผลเก่ากันดีกว่ามาทักทายทุกคนดีกว่าครับผมสวัสดีครับผมนิวเชียพลครับผมจะรับหน้าที่พาทุกคนออกเดินทางท่องเที่ยวริมคลองแสนแสบแบบตัชชมงานอาร์ตหลากสไตล์ใจกลางกรุงครับและแน่นอนว่าผมก็ยังมีเรื่องราวดีๆจากกรุงเทพมหานครมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยครับตามมาเลยครับ วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนทดลองใช้เรือไฟฟ้าในคลองแสนแสบส่วนต่อขยายซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้บริการแล้วครับระยะทางกว่า 10 กิโลเมตรเริ่มต้นที่นี่เลยครับท่าเรือสำนักงานเขตมีนบุรีไปจนถึงท่าเรือวัดศรีบุญเรืองครับเอาละครับตอนนี้เรือรอเราอยู่แล้วไปลงเรือกันเลยครับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากขณะนั่งเรือไฟฟ้าลำนี้นะครับนั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์ครับที่เบามากรวมไปถึงคลื่นในคลองครับก็น้อยมากเช่นเดียวกันและที่สำคัญที่สุดครับนั่นก็คือเรือลำนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับสำหรับใครครับที่อยากจะต่อเรือเข้าไปสู่กรุงเทพชั้นในก็ง่ายนิดเดียวครับแค่ไปต่อเรือที่ท่าวัดศรีบุญเรืองแล้วก็เข้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่ท่านต้องการจะไปได้อย่างง่ายดายเลยครับระหว่างการเดินทางจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้น้ำในคลองแสนแสบใสสะอาดมากขึ้นครับภูมิทัศน์ริมคลองทั้งสองฝั่งก็มีความสวยงามและปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับเมื่อสักครู่นี้เราลงที่ท่าเรือของสะพานหัวช้างครับเดินข้ามไปฝั่งหนึ่งจะพบกับที่นี่ครับสวนสาธารณะเฉลิมล่าเขตราชเทวีเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เป็นศูนย์รวมของงานศิลปะแนวกราฟฟิตี้จากศิลปินอิสระทั่วประเทศเลยครับที่มาสร้างสรรค์ผลงานบนผนังของตึกเก่าจนกลายเป็นจุดเช็คอินเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันครับ ยังชมภาพกันไม่หนำใจครับผมขอมาเดินเล่นเลียบริมคลองแสนแสบบริเวณนี้บนกำแพงทั้งสองฝั่งคลองมีภาพสตรีทอาร์ตให้เดินเล่นดูกันเพลินๆและไม่ไกลกันครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านไทยจิมทอมสันแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งครับเดินเลาะคลองแสนแสบมาเรื่อยๆเพื่อจะมาที่นี่แหละครับชุมชนบ้านครัวชุมชนชาวไทยมุสลิมที่โด่งดังเรื่องผ้าไหมทอมือภายใต้แบรนด์ผ้าไหมบ้านครัวครับที่สำคัญครับเป็นสินค้าขายดีของบางกอกแบรนด์อีกด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในครับ คุณลุงนิพนธ์ครับและอย่างในชุมชนบ้านครัวแห่งนี้มีกี่หลังคาเรือนครับที่ยังทำผ้าไหมทอมืออยู่
คือตอนนี้ก็เหลือที่นี่ที่เดียวมันเป็นภูมิปัญญาเดิมของแขกจามที่เรามาอยู่ที่นี่
เข้ามาเป็นบางกอกแบรนด์ด้วย
เราก็ได้ระดับพรีเมียมมาตลอดใน50 เขตของกทมนี่มีคนผ้าไหมมีอยู่เจ้าเดียว
ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อผ้าไหมของคุณนิพนธ์ของบ้านครัวแห่งนี้สามารถซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
เราจะใช้หน้าร้านที่นี่เลยเพราะว่าคนที่เขาจะมาที่เนี่ยเขาต้องการดูการทอผ้าด้วยอะไรด้วยผมก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้าบอกอยากจะมาซื้อผ้าที่นี่อะไรที่นี่เข้ามาได้นะแล้วนักศึกษาจะมาเรียนรู้อะไรเพื่อจะทำวิทยานิพนธ์ที่เนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเหลือทุกอย่างหมด
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยเป็นสมบัติของชาติ
ครับ นอกจากที่นี่แล้วผลิตภัณฑ์บางกอกแบรนด์และสินค้าดีๆของชุมชนครับยังมีอยู่ในทุกเขตของกรุงเทพมหานครอย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าบางกอกแบรนด์เพื่อช่วยกันส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนกันนะครับ ผมพาทุกคนมาปิดท้ายวันดีๆกันที่นี่ครับกับคลองสายสำคัญอีกสายหนึ่งของกรุงเทพมหานครซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้เปิดให้บริการเรือไฟฟ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วครับกับที่นี่คลองผดุงกรุงเกษมครับ ซึ่งคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ก็เป็นทั้งเส้นทางสัญจรแหล่งท่องเที่ยวและพื้นที่สีเขียวริมคลองที่เชื่อมคนเชื่อมย่านและเชื่อมคลองเข้าหากันโดยกรุงเทพมหานครได้เข้ามาปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองให้สวยงามร่มรื่นเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางเดินออกกำลังกายหรือจะมาถ่ายภาพชิลๆแบบผมก็ได้ครับในอนาคตพื้นที่บริเวณนี้จะเกิดกิจกรรมต่างๆมากมายครับเช่นเดียวกับหลายๆคลองในกรุงเทพมหานครที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกันไปแล้วครับเพื่อพลิกฟื้นคลองให้อยู่คู่กับคนเมืองรวมไปถึงพัฒนาและสานต่อคุณภาพชีวิตที่ดีและความสุขของชาวกรุงเทพนั่นเองครับสำหรับใครครับอยากติดตามข่าวสารดีๆของกรุงเทพมหานครรวมไปถึงที่เที่ยวใหม่ๆสามารถติดตามผ่านช่องทางออนไลน์เหล่านี้ได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ